สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้า ตอนเช้าแล้ว อืม ก็ วันนี้ไปกินข้าวนะครับ อยู่ร้านตรงนู้น อืม ตอนกลางคืนเนี่ยผ่านมีร้านก็จะเปิดนั่นแหละ เนี่ย
브런치인데 왜 오픈 안 해? 응? 브런치인데. 그래?
ข้างนอกตอนเช้าก็จะประมาณนี้ เราก็จะเห็นทะเลแล้ว สูงที่เราเดินผ่าน เช้าแล้วก็จะเห็นเยอะขึ้นนะฮะ มันสว่างแล้ว
너 앞에 있다.
มันจะเห็นเยอะขึ้น ตึกสูงเวอร์ มา ดูนะฮะ นี่ เชฟ มีวิชาด้วยข้างใน มีเป็นแบบ
왜? 어.
คนก็จะมาอะไรกันนะฮะ
부산 아이가.
ตรงนู้นก็มีมองนู้นมีเยอะ
왜? 어이? 아니, 언제
มองจากตรงนี้ <coughs> เวอร์
지금 해운대 아이가, 해운대. 어, 해운대야. 바로 바다 앞이야.
อันนี้เป็นโรงแรมใหญ่สุดแล้วมั้ง เนี่ยมันขึ้นไปนู่นเลยฮะ
어.
รถมาเต็มเลย นี่เป็นร้านอาหารนะฮะ
요거 밴드가 이게 여기 해운대가.
อืม
นี่จากนี่
어이, 어.
อืม เขาจะมาพูดอย่างนี้เลย
Can you close take a picture?
เขามาโชว์แล้วก็
โชว์แล้วขายข้างใน
อยากกินตัวไหนก็ชี้หรือเปล่า
อืม
อืมตรงนี้ก็เริ่มเป็นร้านอาหารเป็นตึก
여보, 탕 세 개 시킬게요. 전부 다 돈이 전부 다 stomach. Everyone.
ตรงนี้
네 개? 두 개 stomach하고 두 개는 안 하고. 너는 먹어. 이건 somebody don't stomach.
เราจะกินร้านนี้กันนะฮะ ใช่ปะ
음, 아, 자갈치 사가면 되겠다, 자갈치.
시장 사.
어, 안 넣고 먹겠습니다. 깔끔하게. 감사합니다.
อร่อยไหม อืม 감사합니다. 와우.
어, 밥, 밥.
คนถ้วยก็นี่ คนถ้วยไหม
다르게. 자.
นี่ครับ นี่เป็น เนื้อปลานะฮะ น้ำ มีไข่มาด้วย เราจะไปขึ้นกระเช้ากันนะครับ เป็นกระเช้า ข้ามเกาะ แบบเลาะริมทะเลไป ก็จะได้เห็นวิวสวยๆของทะเล เขาไป
사시미, 사시미, 사시미. 칼국수 있네, 칼국수. 초량밀면.
จะอยู่แถวนู้น
오, 맛있겠다. 네? 응. 칼국수. 이런 냉면이고. 물밀면, 비빔밀면. 이것도, 이것도 부산, 부산 푸드. 밀면.
เนี่ย นี่คืออะไรไม่รู้ นี่ที่เราจะขึ้นกัน ใช่ปะ Blue Line Park อันนี้ก็คือสถานที่จุดหมายนะครับที่เราจะไป นู่นเข้าไปในนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปกัน พอเราเข้ามา คนถ่ายรูปเพียบ เด้เด้เด้ รูป อืมเข้าไปเนี่ยคนก็จะเยอะเลย อืมเราก็จะใกล้ใกล้ซุ้ม เฮ้ย ตรงนี้มีร้านเหมือนเป็นไดฟุกุ ร้านไดฟุกุ คาเฟ่ดีคราฟ ใช่ปะ Break and Coffee นะฮะ อันนี้คืออะไร ที่เสริม คืออะไรวะ อ๋อ ที่ถ่ายรูป อืม เป็น เป็นตู้กล้องนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายนู่นนี่นั่นด้วย อ่ะ เดี๋ยวตรงนู้นก็จะถึงแล้ว ผมหยุดรอน้าก่อน <coughs> อากาศเย็นสบายครับ เหมือน เหมือน เอ่อ ภาคเหนืออะ เอ่อ หน้าหนาวนะครับ มีขายอะไรอันนี้ เป็นของทอดนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทะเล <coughs> บูไลปาร์ค เนี่ย โอ้โห มันจะมีร้านเยอะแยะ อุ๊ย Blue Step อุ๋งอุ๋ง มีอุ๋งอุ๋งด้วย อ๋อ เป็นร้านขาย เครื่องอะไรเงี้ย อุ๊ย น่า น่าซื้ออันนี้ น่าซื้อ <chuckles>
อ๋อค่อยมาซื้อลูก
น่าซื้อ
ขากลับ
ขากลับขากลับ ใช่ใช่ใช่ นี่ ล็อกกงล็อกเกอร์ อ๋อ อันนี้เหมือนจะเข้ากันแล้วนะฮะ อันนี้ อันนี้เข้าแล้วเหรอ เหมือนต้องรอเวลานะครับ อืม ที่ไอ้ตัวรถรางจะออก ต้องรอไปก่อน ชิบุน ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ไปฝั่งนู้น ไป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 เข้ามาแล้ว คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ไป อันนี้คือ
스카이 캡슐.
เราต้องรอนะ เข้ามาแป๊บเดียว อืมผมรอ
네 명. 네네.
อืม เป็นห้องรอ เราต้องรอก่อน ห้องรอ ว้า ห้องรอ
แต่ห้องต่าง
เลขตามคิว รอครับ รถขึ้นแล้วนะครับ
I go first with me.
อ่า You go first กัน
Uh, uh. No, no.
들어가시면은 원하는 자리에 그냥 앉아 계시, 앉으시면 돼요.
I think we go first, I think.
저희 지정 좌석실 아니라서 자리 없으면 입수로 하셔야 돼요.
음.
อ่า you walk you go with me
I walk slow.
음.
เนี่ยรถไฟอยู่เนี่ย you you walk you go first you go
มีภาษาไทยด้วย
음.
ยินดีต้อนรับครับ
이거 써봐, 써봐, it's okay. 응?
นู่นนู่นไงยินดีต้อนรับ ภาษาไทย
청사포에서 내리면 되고, 그리고 캡슐 타고 오면 되고.
고객님 죄송한데 그 체인은 만지면 넘어지세요. 힘이 없어가지고. 예. 넘어지시니까 만지지 마세요. 고객님 이거 넘어지시면은 저희가 그거예요. 예. 저희 며칠 전에 다쳤었어요, 어르신이. 여기 체인 때문에. 예. 이 기둥은 잡고 계셔도 되는데 이 체인이 힘이 없어요, 힘이. 이 기둥은 잡고 계셔도 됩니다.
เขาเขาถามอะไร
เขา
찐빵이라는 갖고
เขาบอกว่าเขาบอกคนแก่ว่าอย่าอย่าไปไปพนังพิงกับโซ่โซ่มันไม่แข็งแรงคนแก่บอกก็เอวเจ็บเอวอะปวดเอวอะ
อืม <laughs>
We two of us go first, then just take. Just come right here.
อือฮึ
응.
쭉 가시면 돼요. 예.
เขาลงฝั่งขวาแล้ว
Go front.
เออฟอน
นี่มันก็จะเป็นรถอย่างนี้ แต่มันก็ยาวอยู่นะนี่
Front right here.
มีร้านอาหารด้วยตรงเนี้ย
어, 여기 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 딱 던질래 저기.
เราก็จะไปฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็จะมีกระเช้าข้างบน
어, 예. 아,
ดูลิฟต์ดิ
아, 우리 전용 씨시네. 오케이.
เออสลับที่นะจะได้
That's better, right?
เออ
อันนี้
어, 자, 자, 자.
คนก็จะขึ้นมานั่งกันตรงนี้นะ
자, 네, 천천히 서비스. The people.
ใช่
That's it.
เออ
스카이 캡슐은 line up 많이 해야 돼.
มันก็จะสกายแคปซูลนะฮะที่เราจะไปแล้วก็อืมมีรถไฟ
The people take a picture there.
โอ้
The train coming back here. Go, go, run, run, run.
เว้ยเว้ย
Two. This is a photo spot.
อ๋อเขามารอ
까워요, 까워요. Oh, look at me.
ไปไปเร็วเร็ว
Go, go, go.
เราได้คลิปแล้วจบ
Come back to you.
นี่เป็นสถานี มันหัวขึ้นไปนะครับ รอ
หนึ่งสองสามโอเค
อันนี้ผมก็ไปซื้อมาด้วยเป็นแม่เหล็ก เป็นเป็ด นะฮะ แล้วก็มีโปสการ์ด โปสการ์ดเป็น เป็ด เป็ดกิน อันนี้
อ๋อ
Watermelon
อันนี้
ปูซาน
เอากันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่
ซื้อจากร้านนี้นะฮะ คุณป้าน่ารักมาก คุณป้าน่ารักมาก นี่เป็นเป็ด คุณป้าน่ารักมาก จริงๆ วันนี้เราจะมาขึ้นกระเช้ากันแล้วนะครับ กระเช้าอยู่ตรงนี้ นี่เป็นกระเช้าเล็กๆ เราจะกลับไปที่เดิมนะครับ แต่กระเช้านี้จะช้ากว่าอันที่แล้วนะครับ ไปไปไป
무서워. 야, 여기 앉을래? 응. Can you take a picture, right?
อ๋อ อันนี้ถ้าถ้าไม่มีใครบอกว่าช้าเนี่ยก็คิดว่าล้อฝืดนะฮะ
มันจะ อ๋อ
นั่งเสร็จแล้ว คนรอขึ้นเยอะมาก อ๋อ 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 เขาเปลี่ยนรางเป็นอย่างนี้
엘리베이터 여기.
เข้ามาเซเว่นครับ เซเว่นขนมเซเว่นนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ ถือว่าอัปเดตกว่าเซเว่นที่เราไปเมื่อคืน มีมีอันนี้ด้วย ก็มีขนมสำเร็จรูปมีน้ำมีนม มีนม นมกล้วยนะฮะโคตรอร่อยนมกล้วย เป็นข้าวโอ๊ต ไม่มีอะไรซื้อนะเข้ามา ออก โอ้ ออกแล้ว
어, 짭짤하다 여기.
เราจะกลับไปห้องกันแล้วนะฮะ